ยังครับ เขายังไม่ไปไหนฮะเขายังอยู่ที่บ้านเรา เจ้าภูนะครับบอกเลยว่าเลี้ยงเสียข้าวสุกมากอุตส่าห์ให้ข้าวให้น้ำกิน <laughs> ทำไมสุดท้ายมันทำอย่างนี้กับเราเสียใจนะรู้ไหม อ่ะผมมาเล่นเวอร์ชันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีฉากจบเพิ่มมาอีก2ฉากจบนะฮะอันแรกที่เราเผาบ้านไปเนี่ยก็เป็น1ฉากจบ เรียกว่าทำลายบ้านทิ้งพร้อมเจ้าภูไปเลยแต่มันยังมีอีก2ฉากจบฉากจบต่อไปเนี่ยคือเราต้องหากล้อง ในบ้านจะมีกล้องเป็น Easter egg ที่เกี่ยวข้องกับ Skibidi นะฮะ เจ้าภูมี Skibidi นี่ไงกล้องใช่ไหม หยิบได้ไหม เอ๊ะหยิบไม่ได้อ๋อหยิบได้หยิบได้ ตอนเล็กๆตอนเด็กๆเนี่ยน่ารักมากเลยอะตาแป๋ว เห็นไหมน่าเอ็นดูให้อะไรก็กินหมดกินกล้องไหม ไม่กินใช่ไหม นี่คือกล้องวงจรปิดนะฮะ แน่นอน Skibidi นั้นต้องเกี่ยวข้องกับ เจ้าสิ่งนี้ เมื่อเราใส่กล้องเข้าไปในส้วม ใส่กล้องให้ลงไปในส้วม ทำไมมันใส่ยากจัง นี่คือ Skibidi <laughs> เขาถือกุญแจมาให้เราขอบคุณมากเลยนะ thank you ในห้องนอนจะมีตู้นี้อยู่เป็นตู้ที่เราเปิดเองไม่ได้นะครับตอนแรกกดเปิดมันเปิดไม่ได้พอเราได้กุญแจเมื่อกี้ปุ๊บเราสามารถกดเปิดได้ ข้างในก็จะเป็น เบ็ดตกปลาครับหยิบเบ็ดตกปลามา แล้วเราก็ ให้อาหารเจ้าภูเหมือนเดิม ปีกไก่ทอดก่อนนะ เจ้าภู มากินใกล้ๆดีกว่า เดินไปเดินมาเมื่อยคือคนแทบไม่ได้กินให้นายกิน แล้วนายทำไมทำตัวอย่างนี้ฮะ ไม่เข้าใจเลย มันไม่เหมือนวันหลังๆมัน <laughs> ความน่ารักมันหายไปไหนหมด มันเหลือแต่อะไรก็ไม่รู้แสบตาหน่อยนะเจ้าภู ป่วยฮะร่างกายป่วยร่างกายอ่อนแอ เราก็ต้องหายามาให้เขา นี่คือขวดยา กินซะ ต่อไปอยากเล่น ก็ไปเล่นบอลตรงนู้น นี่แน่นี่แน่ ชอบชอบเจ้าภูชอบ เอาลูกบอลไปโอเคครับ ง่วงไปนอน ไม่รู้ว่าทำถูกต้องหรือเปล่านะฮะ ได้กุญแจมาปุ๊บหยิบกุญแจเปิดตู้หยิบเบ็ดตกปลา แล้วก็ภารกิจวันแรกเหมือนเดิมถูกต้องไหมไม่รู้ปิดไฟนอนพร้อมกัน วันแรกผ่านไปเจ้าภู ยังเป็นเด็กดีอยู่ยังน่ารัก วันที่สองตื่นขึ้นมา เอ้ก็ยังน่ารักอยู่นะจะได้อยู่ ยังดูดียังดูดี ในตู้ โอ้ โอ้โอ้เจ้าภูเจ้าภู ติ้งตองติ้งตองโพลีน่าโพลีน่าใช่ไหม โพลีน่าใช่ไหม โพลีน่าอีกแล้วสวัสดีไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงนะฮะฉากจบต่อไปหยิบของมาแล้วเราต้องทำอะไรต่อหรือเปล่า แต่รู้สึกว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับพิซซ่าด้วย กินไป มีอีก3ชิ้น ภูกินน้อยแฮะวันนี้4ชิ้น อิ่มพอดี โอเค แล้วก็ไปซื้ออาหาร จะสั่งพิซซ่ายังไง โทร 080108107 อ้าวสั่งได้นี่ สั่งได้ ครั้งที่แล้วคือสั่งตอนที่เราเดินไม่ได้นะฮะ ภูอุ้มเราไป อ้าวพิซซ่าไม่มา โพลีน่าหาย ไม่น่าจะใช่ เราต้องการไอติมด้วยฮะนอกจากพิซซ่าแล้ว ยังต้องการไอติมอีก อันดับแรกโทรสั่งพิซซ่าก่อน นี่เรามีแก้วน้ำ เราสามารถหยิบแก้วน้ำมาเติมน้ำ อ๋อไม้ โอเค อ่าฮะแล้วก็เติมน้ำเติมยังเติมแล้วมีไหม ไม่มี What How อ๋อนี่ไง ต้องกดตรงนี้ก่อน โอเคอ่ะ รอบนี้น่าจะได้รอบนี้น่าจะได้ อ่ะกินไปกินไปกินไป แต่คราวนี้มีไอติมเพิ่มเข้ามา น่าจะ ได้มั้ง มันเกี่ยวตรงไหนก็ไม่รู้ไอติมหยิบไม่ได้นะฮะ เนี่ยหยิบไม่ได้แล้ว วางปุ๊บหยิบไม่ได้ พาไปห้องของเล่น มีทั้งพิซซ่ามีทั้งอันนี้ แล้วสรุปพิซซ่าคือไว้ทำอะไร ให้ก็ไม่กิน ถือไว้แล้วกันนะ มีไอติมมีพิซซ่าสองอย่าง แล้วก็หยิบเบ็ดตกปลาแล้ว เราออกไปซื้อของ เอานี่ไงปลา <laughs> ผู้โดนกินแทน ภูต้องรักษาแผลให้เจ้าภูนะฮะแล้วก็อ๋อให้กินพิซซ่ากับปลากินตอนนี้นี่เองทำไมแป๊บเดียวตัวโตขนาดนี้เนี่ยภูข้างนอกเป็นแมงมุมฮะ เราต้องไปหยิบ ของใช่ไหมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง bandage อยู่ไหนอะ bandage โพลีน่าฮะกลายเป็นแมงมุมคานไม่ได้ด้วย ของอยู่ไหน ของอยู่ไหน <laughs> อ๋อนี่ปลานี่ปลา เอาปลาไปกิน ปลาให้กินใช่ไหม อ๋อกินแล้วโอเคต่อไป อยู่ไหนอยู่ไหนของอยู่ไหนของอยู่ไหนอย่าหยุดเดิน เมื่อกี้ปลาอยู่แถวนี้ มันต้องเดินยังไงอะทำไมเดินผ่านได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> ใครมันจะไปหยิบได้เนี่ย โอ้ยเกม โอ้ ไม่มีจังหวะให้หลบเลยอ่ะนั่งก็ไม่ได้คานก็ไม่ได้จะหลบยังไงเนี่ย ถอยหลังเหรอเฮ้ยถอยหลังได้ ถอยหลัง <laughs> แล้วกล้องลุ้น ดักข้างหน้าอีก หรือว่าต้องเดินถอยหลังตลอด ถอยหลังก็ไม่ได้ครับ2 อันแล้ว2 อันแล้วโอเคแล้วอีกอันหนึ่งอยู่ไหนอีกอันหนึ่งคือ bandage น่าจะอยู่ตรงนู้นเลยตรงนู้นเลยใช่ไหม bandage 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 <laughs> อ๋อมุดตรงนี้โอ้โห โอ้โหอย่างไกลเดี๋ยวนะ bandage bandage โอ้อยู่นี่ครับ อยู่ในห้องครับ1 2 3ไป อ่ะแล้วก็ออกมานี้ มานี่ อ๋อ มันหยิบยากมากอันนี้เนี่ย หยิบยากสุดแล้วมั้ง งั้นหยิบอันนี้ก่อนแล้วกันเอาทิ้งอีก เหลือปลาเหลือปลา เหลือปลา พอรู้จังหวะแล้วพอได้แล้วพอได้แล้ว หมายถึงแมงมุมเนี่ยพอได้แล้วเลิกตามสักทีเถอะ ฮะ เหลือแค่ปลาถ้าเราออกมาตรงนี้ปุ๊บเดินอ้อม เดินอ้อม หยิบปลาโอ้โหทำไมหยิบไม่ติด เกือบแล้วเนี่ย อ๋อโอเค จับจังหวะได้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว คนเรามันต้องแบบเรียนรู้ เกิดทักษะการเรียนรู้ ทักษะการเรียนรู้101ทักษะการเรียนรู้101โอเคเรียบร้อย ไปเลยเจ้าภูไปจัดการแมงมุมตัวนั้น กิน กินคืน โมโหหิวกินแมงมุมซะเลย แล้วนายล่ะ นายฉันก็กินเหมือนกันนะ เจ้าภูโถเราอุตส่าห์ให้ข้าวช่วยชีวิตไว้ ทำไมทำอย่างนี้